ครับสวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีๆวันนี้
จ้า
เนี่ยขายเบิดล่ะขายดีๆครับวันนี้ลง100 โลโอ้ลง50 โลเบิดแดดล่ะ วันนี้บรรยากาศฝนตกครับเลย อยู่ไหนอยู่เสียงเนี่ยพอดีฝนยิ่งจะหน่อย เรื่องมาแต่ตุลาในเมี่ยงว่าเป็นเพนหินปูนครับปูนฟันอิ่มกันนะเอาบ่1,500วะนะที่แรกว่าเริ่มพันเริ่ม800วะนะ ครับตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวกับหลานหน่อย
มากินก๋วยเตี๋ยว
มากลามามาครับมาปูจะป้อนเร็ว มา
ตอนนี้ใส่บ่ตอนนี้
ตอนนี้ยี่เขียงเนี่ยครับตอนนี้ยี่เขียงเนี่ยสิแม่บ้านมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำลูกสิแม่
เที่ยงเนี่ยผู้ใดเที่ยงเนี่ยรุ่งโรจน์
แบบ
วันนี้สั่งเมนูยังว่าบ่ได้กินลาบบ่
วันนี้บ่กินลาบหรอกวันนี้มันคือมันเบิดได้ไหมขายเบิดแล้วเดี๋ยวแต่ก๋วยเตี๋ยว
มื้อนี้ฝนตกกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบ่
สั่งก๋วยเตี๋ยวยังบ่
ตั้งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด
ที่หนังเอามาด่ะเอามาด่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
อ๋อโอ้ไงหนังมา มาลาใส่พี่บ่ครับ ลามาใส่พี่มาถูกมามานั่งครับผมจะป้อนไหม
ผักสดก็มีนะจ้าผักสดค่ะ
บ่ใส่บักพริกเรื่องบักลา เราใส่พริกกับมึงน่ะโอ้
ผักสดก็มีมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
ครับบ่จะขายแต่สิ้นนี่อยู่นี่
อ เนื้อแดดเดียวก็มีเด้อค่ะ
ขาย เนี่ยแดดเดียวขายก๋วยเตี๋ยวน้ำ ขายต้มขายลาบน้ำพี่น้องพันมากครับถ้าอยากไปกินแล้วเด้อขอบคุณพี่น้องหลาย เดี๋ยวผมใส่พริกดอกที่มันกัน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะ
เดี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อน้ำตก
ลาบบ่
ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยค่ะ
ลาบบ่พริกบ่
อันนี้เส้นหมี่ขาว
น่ากิน นี่แม่กินสินมีค่ะ
อันนี้มีหยังนี่ ต้องกันมาตั้งปอกับพริกได้ดอก น้ำหน่อยก็อยากครับ พอหยกพริกไปเพื่อนดีเพชรไม่เคยพริกดอกโอ้พี่น้องผ่านไปมาแบบมาเด้อนี่ฝนตกกับเนี่ยวัดพอดีเลยครับลุง7-80 90 โลขายดีดี ขอบคุณพี่น้องมาสนับสนุน เดี๋ยวเด้อ ก็ร้านหน่อยครับ นี่ไงใต้เบอร์น่ะ เดี๋ยวผมดูที่มันเผ็ดบ่ ร้านก็จะกินน้ำครับจะไม่ต้องใส่พี่เราผมที่มัน
ใส่ซอสพริกค่ะ
รีวิวไปแล้วเป็นยังไง
ซอสพริกค่ะซอสพริกซึ่งอร่อย น้ำส้มเนาะค่ะ ได้ละ ได้ละมันลำไส้มากินสมๆมันยังอร่อย
เอาลูกมาเอา
นี่
ผู้คนพี่เรา
นี่ไผ่โรดจะบ่ใส่อหย่างบ่เท่า
มันต้องใส่ร้านหน่อยกินน้ำครับ ร้านอยากเห็นผู้กินก็อยากเองเอา
น้ำปลา
อ่ำเผ็ดป่ะ บ่เผ็ด
น้ำปลา น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็เอาเดี๋ยวได้เนาะ
ร้านก็กินน้ำครับ รสชาติให้กับพี่กับร้านหน่อยกินน้ำ เออที่มัน เอากูเอาออกจากกันนี่มันอะไรกิน
ถั่วป่น
เรื่องนั้นก็ได้เอ้ยผ่านไปผ่านมากิน เดี๋ยว ต้องขาย ขายลาบขายขายก๋วยเตี๋ยวขายเดี๋ยวเนี่ยเจ๊กิน ฝนตกครับเลยเอ็ด มันตกลิ้นจะหน่อย ฟ้าเทียมฟ้าเทียมฝนเยอะ ถ้าได้กินก็กินดอกร้านใส่พริกเผ็ด ตอนร้านกิน
นี่ลูกอีม เก็บฟันมามังหันมันสิไม่กินก๋วยเตี๋ยว อดบ่ได้เพิ่นบอกกินข้าวต้มอยู่แต่บ่กิน
ครับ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  โอ้ ผมพูดกินแต่อย่างนั้นนะครับ ร้านก็ได้ที่ได้บ้านครับมันนอนเว้น อากาศที่ดีครับมันฝนตกลิ้น โอ้ ครับ ก่อนมันขี้มาหรอ ไม่ใช่พี่เป็นร้านไปกินมัน
มาเด้อจ้ามาเด้อ
น้ำหน่อยอย่าน้ำเติมน้ำตาลเลย เออไม่ใช่น้ำปลาไม่ใช่น้ำตาล ใส่น้ำตาลจะอร่อย แซ่บตัวบ้าง แซ่บตัวหลัง แล้วก็ต้องกันแล้วก็ ต้องกินแบบพูดว่าเขาจะนอนต้องให้ร้านไหมครับร้านจะปูกินน้ำกัน มันก็คือ
อืม
ผมปูกินอย่างนั้นนี่
อืม
ป้อนร้านเลย
บอก
เดี๋ยวร้านกินก็ได้
ว่าแบบพริกใจนี่ไหม
เออโอ้หยิบมาตั้งไหนอยู่
แบบแซ่บๆหอม
ลองมาแล้วแม่
เออ
แม่กินแล้ว
คุยกันมาเนี่ย
ก็เลย ปั้นมามัน
สวัสดีครับเด้อมันต้องได้กินแล้วข้าวป้อนร้านโอ้ เอา ครับผม
ไปเอาอย่างมามันแซ่บ แต่ว่าแซ่บ
แต่บ่ แต่บ่ใส่ผมใส่พี่มันร่อมกันนะ
กินเลยกันเลย
จะไปแจกผลจะไปตากผลนะ ไปเด้อ
แล้วก็รสชาติเป็นไง ครับ อันนี้ปรุงไว้นี่
กินหน่อยๆบ่มันจะรู้สึก
เผ็ดบ่ บ่
ผมบ่อยากกินนี่
เออ รสชาติก็ดีครับจ้าพี่จะบ่ได้ของพี่
ทำไม
ร้านหน่อยกินน้ำเอาหลวง
ยัง ยังลูก
ลงยาไปมันเก็บกูบ่ได้ใส่พี่เป็น
มันลำไส้มันเป็ดเอาไปเลย นั่นแหละครับ
1,500เด้อ ที่แรกว่าเริ่มต้น800เอา โอ้
จะชมแต่ปฏิบัติยูทูบแล้ว
ร้านเดียว ร้านกินน้ำครับบ่ได้ใส่พริกได้เลย
นี่เสียบ
เดี๋ยว
อันนี้พูดอะไรบ่
อยู่มันลำไผ่ครับ
นี่ ครับ
ว่าค่ะ
แล้วสองรถเบนซ์บ่
เปลี่ยนมาร่มหมอลำใช่ป่ะ ไม่รู้
5,000ตัน
บอกว่าเปลี่ยนเอง
เป็นนกจริงบ่ เอา โอ้ เอามันใส่พี่เลย ยินไป โอ้อาควงเลย ว้าว ของหนาโคมากินแน่